สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับคงเคยได้ยินว่าตัวโอไมครอนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาจากหนูนะครับ มีหลักฐานอะไรที่ว่าตัวโอไมครอนมาจากหนูทำไมมันถึงแตกต่างจากตัวอื่นมากมายขนาดนี้นะครับแล้วทำไมเราถึงไปสงสัยหนูนะฮะในตั้งแต่ตอนแรกที่เราสงสัยนะครับและในอนาคตเนี่ยเราจะต้องระวังสัตว์ทุกชนิดหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่มีโอกาสติดเชื้อไวรัสพวกนี้ด้วยนะครับแล้วมันมีอะไรบอกเราไหมว่าสัตว์ชนิดอื่นจะไม่สามารถเป็นพาหะในการเกิดตัวเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ๆได้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดนิดหน่อยนะครับพร้อมทั้งว่าเราจะต้องระวังตัวยังไงบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับว่าตัวโอไมครอนเนี่ยนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงของตัวรับ ของตัวไวรัสเนี่ยนะฮะทำให้ไปสามารถจับกับตัวรับของหนูได้นะครับมันก็คือแปลว่าตัวโอไมครอนเนี่ยติดเข้าไปในหนูได้นะฮะและอันนี้แหละที่เขาสงสัยว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุไหมที่ทำให้ตัวโอไมครอนมีลักษณะที่แตกต่างไปจาก สายพันธุ์ชนิดอื่นๆอย่างมากมายเลยนะครับเขามีคำคำหนึ่งเรียกว่าเป็น ping pong transmission ปิงปองก็เหมือนเล่นปิงปองนี่แหละครับหมายความว่าคนเราเนี่ยมีสายพันธุ์หนึ่งแล้วพอมันบังเอิญไปแพร่ให้หนูนะครับแล้วหนูติดไปแล้วตอนแรกอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเนื่องจากไวรัสบางตัวเนี่ยมีการกลายพันธุ์แล้วก็เข้าไปอยู่ในหนูได้นะครับและมันมีการติดไปสู่คนอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยพอเด้งไปเด้งมาเกิดการกลายพันธุ์หลายๆครั้งเข้าก็เลยมีลักษณะการกลายพันธุ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆซึ่งมันค่อยๆที่จะแตกหน่อแตกต่างกันทีละนิดนะฮะจากตอนแรกที่เป็นเรื่องของอู่ฮั่นเป็นอัลฟาเป็นเบต้าแล้วก็ เดลต้าหรือว่าตัวอื่นๆด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะครับ และนอกเหนือจากนี้คือเราก็มีข้อพิสูจน์ว่าตัวรับของโอไมครอนเนี่ยมันไปจับกับตัวรับของหนูได้แล้วพอเราดูเรื่องของการวิเคราะห์ทางพันธุศาสตร์เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับหนูอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่บอกว่ามันอาจจะไปติดกับหนูได้นะครับทีนี้ถ้าสมมุติมันติดไปที่หนูได้เนี่ยแล้วหนูจะเอามาติดคนได้หรือเปล่านะครับคำถามนี้เนี่ยก็คือ จะต้องดูหลายๆอย่างนะครับการที่คนเอาไปติดให้หนูได้มันไม่ได้หมายความว่าคนจะติดจากหนูได้เสมอไปนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ การที่จะติดจากหนูมาสู่คนจะต้องอาศัยอะไรบ้างนะครับเราก็ต้องรู้ว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้มันเข้าไปในหนูแล้วมันจะอยู่ในทางเดินหายใจของหนูหรือเปล่าหรือว่ามันจะไปบริเวณอื่นๆเช่นอยู่ในฉี่ของหนูเยอะแค่ไหนนะครับอยู่ในอุจจาระหนูหรือเปล่าหรืออยู่ในทางเดินหายใจของหนูนะครับถ้ามันอยู่ในทางเดินหายใจของหนูอยู่ในปากของหนูอย่างเงี้ยมันก็ไปกินอะไรไว้ที่ไหนนะครับมันก็จะอยู่แถวนั้นได้นะครับ แล้วเราก็ต้องไปรู้ต่อไปว่า มันอยู่ในฉี่หนูหรือเปล่า อย่างยกตัวอย่างเช่นโรคฉี่หนูโรค leptospirosis เนี่ยนะฮะเราก็เกิดจากการที่เราสัมผัสฉี่หนูใช่ไหมฮะแต่ไอ้โควิดเนี่ย ในคนนะครับมันมีในปัสสาวะในฉี่ไหมมีแต่น้อยมากแล้วคนไม่ติดกันทางปัสสาวะนะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นหนูเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ว่าโควิดมันออกไปในฉี่หนูแค่ไหนนะครับแต่ถ้ามันเหมือนในคนก็คือส่วนใหญ่มันไม่เข้าไปในฉี่หรอกครับถึงเข้าไปก็น้อยมากๆจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเอาไปแพร่เชื้อต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปนะฮะแต่โอกาสที่จะติดมาจากหนูถามว่ามีไหมมันก็คงมีแต่แค่ไหนก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ทีนี้เรื่องของหนูเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังในแง่ของสุขลักษณะอนามัยถูกไหมฮะถ้าบ้านไหนมีอาหารทิ้งไว้แน่นอนหนูแมลงสาบมันก็จะมาแถวนั้นมากินของที่เหลือที่เปิดทิ้งไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็เป็นการส่งเสริมลักษณะนิสัยของเราว่า ถ้ามีอาหารที่เราทานแล้วเนี่ยก็ไม่เอาไปทิ้งเราก็เก็บเข้าตู้เย็นนะครับถ้าเอาไปทิ้งก็ต้องอยู่ในถังที่มิดชิดนะครับไม่ใช่เปิดโล่งโจ้งไว้ทำให้หนูมันสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วก็ทิ้งอาหารไว้อย่างเงี้ยหนูมันก็จะมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันหนูในเบื้องต้นถูกไหมฮะแล้วอะไรที่เราเป็นอาหารที่เราทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยก็เป็นอาหารที่ปกติเราไม่ควรจะกินถูกไหมฮะเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามีอะไรมาโดนมันบ้างเช่นมีหนูมีแมลงวันมาตอมมีอะไรไข่ไว้หรือเปล่านะครับก็เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะไปรับประทานอาหารพวกนั้นอยู่แล้วนะครับนี่จึงเป็นการสอนให้เรามีลักษณะที่ถูกต้องสุขลักษณะอนามัยที่ถูกต้องนะฮะ สมมุติว่าเราผ่านเรื่องหนูไปแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดการกลายพันธุ์ของไวรัสพวกนี้ในสัตว์อย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันมีโคโรนาไวรัสสำหรับสัตว์ด้วยนะฮะสัตว์ก็มีโคโรนาไวรัสที่ติดอยู่ในเฉพาะสัตว์เช่นในแมวก็จะมีสายพันธุ์หนึ่งในสุนัข ในตัวค้างคาวนะอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ของพวกนั้นนะครับซึ่งติดกันในสัตว์ชนิดนั้นนะครับแล้ววันดีคืนดีอาจจะโชคร้ายที่มันมีการข้ามสายพันธุ์จากสัตว์เหล่านั้นมาสู่คน และการที่ข้ามสายพันธุ์พวกนี้มันก็จะต้องพยายามอยู่รอดถ้าเกิดว่ามันอยู่รอดในคนได้ก็จะกลายไปเป็นแบบนี้เกิดการติดต่อกันทั่วๆไปนะครับแต่เราไม่มีทางทำนายได้หรอกว่าจะเกิดการ กระโดดข้ามสายพันธุ์มามากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าบางคนไปกังวลว่าไวรัสเนี่ยคนสร้างขึ้นมาหรือเปล่าทำไมมันถึงติดในคนทำไมติดเยอะนักนะครับแต่ท่านลืมไปอย่างหนึ่งนะครับว่าไวรัสที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย มันมากมายเกินกว่าที่ท่านจะรู้จักมันทุกชนิดนะฮะ ไวรัสแค่ในสัตว์อย่างเดียวเนี่ยโอ้โหมีเป็นแสนชนิดนะครับผมก็ไม่รู้หมดทุกอย่างแต่ผมรู้แค่ว่าในแต่ละสัตว์เนี่ยก็จะมีไวรัสเฉพาะของตัวของเขาเองแล้วบางทีก็เป็นไวรัสชนิดเดียวกับคนซะด้วยเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามมาในคนแล้วทำให้คนติดเชื้อได้ส่วนบางอย่างกระโดดข้ามมาในคนแล้วทำให้คนติดเชื้อได้ก็จะกลายไปเป็นพวกอย่างที่เรารู้จักกันนะครับอย่างที่มีการ คิดว่าตัว ไวรัส HIV เนี่ยมันมาจากตัวลิงอย่างเงี้ยนะ HIV มาจากตัวลิงก็ได้นะครับหรือว่าไวรัสชนิดอื่นๆก็มีในสภาวะแวดล้อมนะครับยิ่ง มีการค้นพบไวรัสที่หน้าตาแปลกๆเยอะนะครับ ตำแหน่งที่ไม่ควรจะมีไวรัสมันก็มีขึ้นมาได้นะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนหลายคนไม่ทราบนะครับ ก็คิดว่าคนสร้างขึ้นมาหรือเปล่านะครับจริงๆก็ไม่เชิงแบบนั้นนะฮะในคนสร้างถามว่ามีไหมมันก็คงมีแหละครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่เราสร้างเพื่อที่จะไปทำลายล้างอะไรสักอย่างนะครับมันไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกครับที่สามารถสร้างไวรัสแล้วมั่นใจว่าตัวเองจะไม่มีปัญหานะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าในสิ่งแวดล้อมมันมีไวรัสอะไรบ้างเรายกตัวอย่างง่ายๆเลย ในอากาศในท้องฟ้าที่อยู่ข้างบนที่มีเมฆนะถามว่ามีไวรัสไหมมี สูงขนาดนั้นยังมีไวรัสนะฮะมีการเก็บตัวอย่างแล้วเอาไปตรวจเจอว่ามีไวรัส ในขั้วโลกเหนือที่มันไม่ควรจะมีอะไรอยู่เขาเจาะน้ำแข็งลงไปลึกๆเนี่ยเจอไวรัสนะฮะไวรัสที่อยู่ตรงนั้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนปี เอามาชุบชีวิตมันก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วมันมีลักษณะแตกต่างไปจากไวรัสทั่วๆไปด้วยนะฮะคนไม่ค่อยรู้จักอันนี้จะเป็นไวรัสชนิดที่เขาเรียกว่าเป็น Giant Virus เป็นไวรัสยักษ์นั่นเองนะฮะ ทั่วๆไปไวรัสคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กจิ๋วซึ่งเล็กกว่าแบคทีเรีย ทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสเนี่ยเรามองไม่เห็นนะฮะแบคทีเรียมันเล็กมากไวรัสมันควรจะเป็นสิ่งที่เล็กกว่านั้นอีกนะฮะ แบคทีเรียตัวหนึ่งอาจจะมีไวรัสเทียบได้กับไวรัสประมาณ100เป็นพันตัวก็ได้แต่ไอ้ Giant Virus เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือบาง Giant Virus เนี่ยใหญ่กว่าแบคทีเรียซะอีก ซึ่งตรงกันข้ามกับความเข้าใจของเราในสมัยที่เราเรียนถูกไหมครับเราเรียนเรื่องชีววิทยาเราเรียนเรื่อง อะไรวิชาที่เด็กๆเขาเรียนกันอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเด็กเขาเรียนอะไรกันบ้างแต่ว่าเขาคงมีสอนเรื่องนี้บ้างนะฮะว่าไวรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดนะนอกเหนือจากนั้นยังมีไพรออนยังมีตัวอื่นอีกแต่ไวรัสก็เป็นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ว่ามันควรจะต้องเล็กแต่ก็ไม่เสมอแล้วนะครับ Giant Virus บางตัวก็ใหญ่กว่าแบคทีเรีย นะครับแล้วเราบอกว่าไวรัสมีลักษณะไม่ซับซ้อนในตัวมันไม่ค่อยมีอะไร Giant Virus มันก็มีลักษณะซับซ้อนที่อยู่ในตัวมันแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วมันไม่ได้มีชนิดเดียวมันมีเต็มไปหมดเลยแล้วตอนแรกเราคิดว่ามันอาจจะอยู่ในเฉพาะ ขั้วโลกเหนือก็ไม่จริงแล้วนะครับเรามาเจอ Giant Virus พวกนี้อยู่ในตัวปรสิตต่างๆเช่นตัวอะมีบาอย่างเงี้ยอะมีบาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมีเขาเรียกว่าเป็นโปรโตซัวอยู่ในน้ำต่างๆนะครับก็ไปเจอ Giant Virus ในตัวพวกนี้ในคนก็ยังเจอเลยนะครับ ในคนนี่แหละเจอว่ามี Giant Virus ซ่อนอยู่นะฮะแต่เราไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรในร่างกายเราบ้างเรากำลังศึกษามันอยู่นะครับเจอเยอะแยะไปหมดนะฮะจริงๆก็หมายความว่า ในบริเวณที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอะไรมันก็มีอะไรนะครับโรคไวรัสต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนก็มีอีกเยอะแยะไปหมดดังนั้นมันไม่แปลกหรอกครับที่จะมีการติดเชื้อไวรัสอยู่ๆโผล่ขึ้นมาในโลกของเราเนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับมันให้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นมาเราต้องมีสติเราก็ช่วยกันเราก็จัดการกับมันได้นะครับ อย่างบางคนที่ต่อต้านวัคซีนก็อาจจะคิดว่านี่ไงมีหลักฐานว่าตัวโควิดเนี่ยนะครับ มันออกมาทีหลังจากการทำวัคซีนเคยได้ยินไหมครับบางคนบอกว่าเนี่ยมีหลักฐานว่าวัคซีนมันออกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงมีโควิดตามมานี่เป็นหลักฐานที่บอกว่าวัคซีนมันทำมาเพื่อคนกลุ่มหนึ่งแล้วตัวโควิดเนี่ยออกมาเพื่อที่จะ เป็นปัญหาอะไรสักอย่างในโลกเราแล้วก็ตัววัคซีนเอามาแก้นะครับถ้าถามว่าวัคซีนนั่นคืออะไร นะฮะวัคซีนตัวนั้นได้ผลแค่ไหนนะครับถ้าท่านลองคิดแบบตามคนที่เขาต่อต้านวัคซีนตรงๆไปเลย บางคนคิดว่าโควิดไม่ใช่โรคไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกบางคนคิดว่าติดไปแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นวัคซีนเนี่ยมันเป็นปัญหาถ้ามันเป็นปัญหาอย่างนั้นเขาจะทำวัคซีนออกมาแต่แรกเพื่ออะไรฮะ มันเหมือนกับย้อนแย้งตัวเองนะครับถ้าทำวัคซีนออกมาตั้งแต่แรกเพื่อฉีดให้เฉพาะบางคนแล้วจะได้ป้องกันโควิดที่เราจะเอาไปปล่อยให้ทำลายทุกคนได้เนี่ย อย่างนี้มันก็แปลกสิครับถ้าอย่างนั้นท่านก็ควรจะฉีดวัคซีนถูกไหมครับท่านจะได้กันโควิดได้ไม่ใช่ท่านไปติดโควิด โดยไม่มีวัคซีนซึ่งมันย้อนแย้งกับความคิดของท่านเองนั่นแหละครับนะฮะ ก็ดูแล้วก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ต้องไปดูซิว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย แล้ววัคซีนนี่มัน แล้วตัวโควิดเราทำออกมาเพื่อที่จะไปทำลายใครบางคนก็บอกว่าเพื่อลดจำนวนประชากรโลกลดจำนวนใครลดจำนวนคนที่อ่อนแอคนที่อายุเยอะนะครับ เพื่อให้หายไปจากโลกนี้ แล้วอย่างนี้เราลองถามดูว่าคนไหนที่อ่อนแอ นะครับ จะบอกว่าผู้นำประเทศเกือบจะทุกประเทศเนี่ยนะครับ อายุเยอะทั้งนั้นเลยฮะ มีผู้นำประเทศไหนไหมที่อายุน้อย มีเหมือนกันอาจจะไม่มากผู้นำประเทศนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อายุน้อยนะครับอาจจะแข็งแรงนะฮะแต่ผู้นำประเทศหลายๆหลายๆประเทศหรือนักการเมืองเกือบจะทุกประเทศเนี่ย หรือผู้บริหารใหญ่ๆของบริษัททุกอย่าง พวกนี้คือคนที่อายุเยอะมีความเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรง แล้วถามว่าถ้าคนตั้งใจปล่อยออกมาแล้วคนพวกนี้หายไปจากโลกหมดจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าก็ต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นมามากมายมหาศาลจนกระทั่งคนที่เขาต้องการควบคุมมันทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วการทำแบบนี้ออกมาแล้วก็เลือกเอาวัคซีนจะไปให้เฉพาะบางคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับความคิดนี้ผมคิดว่ามันเป็นไปได้อย่างเดียวก็คือท่านน่ะสามารถที่จะเอาไปสร้างหนังได้นั่นเองทำให้เกิด หนังที่ทุกคนอยากจะมาดูอยากจะมาฟังมามันน่าสนุกนะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นหรอกครับเพราะว่ารัฐบาลต่างๆหน่วยงานต่างๆของแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่ขึ้นตรงต่อกันละกันต่างคนต่างก็ต้องมีอรินะครับต่างก็ต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่าง แบบ ทุกๆคนไปด้วยกันได้มันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะดังนั้นถ้าประเทศหนึ่งจงใจจะปล่อยออกมาอีกประเทศหนึ่งก็จะต้องมีการต่อต้านมีการป้องกันตัวอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นเช่นที่ท่านคิดแน่ๆนะครับ แต่ว่าเล่าไปก็ต้องแล้วแต่เพราะว่าบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อดังนั้นถ้าส่วนใหญ่ก็สำหรับผมนะฮะ ผมดูข้อดีข้อเสียของตัววัคซีนก่อนว่าวัคซีนมันเป็นยังไงถ้ามันดีนะครับข้อเสียไม่มีซึ่งผมศึกษามาแล้วในสายตาผมอ่านมาทุกงานวิจัยเท่าที่ผมจะอ่านได้ผมก็ไม่เจออะไรที่มันจะเป็นปัญหาแล้วผมก็ยังจะฉีดให้ตัวเองแล้วถ้าเป็นครอบครัวของผมผมก็ยังแนะนำฉีดแล้วก็ฉีดครบไปแล้วฉีด booster ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่ได้เจออะไรนะฮะอันนี้เราคุยมาไกลเกินเรื่องหนูมากเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นการบ่งบอกว่าจริงๆแล้วในโลกของเราเนี่ย ไวรัสในสัตว์นะฮะมันมีเยอะแยะไปหมดในสิ่งแวดล้อมมีไวรัสที่ซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆทั้งที่เรารู้จักแล้วก็ที่เราไม่รู้จักอีกเยอะแยะในใต้ทะเลลึกไม่รู้ว่าในห้วงอวกาศมันมีไวรัสอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับแต่ว่าในที่ที่เราไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอยู่มันก็มีนะครับแล้วเราก็จะต้องมีสติกับมันหาทางป้องกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ